สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้มาแจกสูตรเพื่อนๆนะคะ เป็นสูตรเค้กคาราเมลคัสตาร์ดชาไทยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรนึ่งเนื้อนุ่มละมุนหอมชาไทยตั้งแต่คัสตาร์ดจนถึงเนื้อเค้กเลยค่ะ วิธีการทำอาจจะหลากหลายขั้นตอนนิดนึง แต่ว่าไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ step แรกนะคะ เป็น step ของการต้มชาเนาะกับนมนะคะ เรานำนมสด สามร้อยห้าสิบ กรัมใส่ลงในหม้อ ต้มให้เขาเดือดนะคะ หลังจากนั้นยกลงใส่ผงชาไทยลงไป สาม ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราพักเขาไว้ ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วเราก็นำมากรองเพื่อเอาเศษใบชาออกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของคาราเมลค่ะ เราโรยน้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัมลงในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าอีก สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำขึ้นตั้งไฟอ่อนนะคะ ตั้งจนน้ำตาลเขาไหม้ค่ะ อันนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ตั้งไปสักครู่หนึ่งเขาจะเริ่มเดือดเป็นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ ค่ะ และจะสังเกตว่าสีเขาเริ่มจะไหม้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็ขยับหม้อให้สีเขากระจายทั่วๆกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาได้ที่แล้วได้สีที่เราพอใจแล้วเราปิดแก๊สเลยค่ะ อันนี้อย่าให้เขาไหม้เกินไปนะคะ เขาจะขมนะ ค่ะ หลังจากนั้นเราเทลงพิมพ์เค้กค่ะ สำหรับสูตรนี้จะได้พิมพ์สองปอนด์นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้พิมพ์หนึ่งปอนด์เนี่ย สองพิมพ์ก็เพิ่มคาราเมลไปอีกนะคะ คาราเมลเขาจะน้อยเกินไปเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จับพิมพ์นิดนึงให้คาราเมลเขากระจายให้ทั่วพิมพ์ค่ะ ตรงขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เขาค่อนข้างจะร้อนเลยค่ะ แล้วพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ มาดูในส่วนที่สาม ส่วนของคัสตาร์ดค่ะ เราใช้น้ำตาลทราย หกสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงในถ้วยผสมของเราเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง สามฟองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เขาเข้ากันนะคะ ตีให้ไข่แล้วก็น้ำตาลทรายเขาเข้ากันดีค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของนมที่ผสมชาไว้นะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ อันนี้เขาต้องเย็นก่อนนะคะ ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักในส่วนของคัสตาร์ดเอาไว้ก่อนค่ะ มาดูในส่วนของตัวเค้กนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเนื้อสปันจ์เค้กนะคะ เราใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ใส่ลงในชามผสมหรือโถตีก็ได้ค่ะ ตามด้วยนมผสมชา ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราปาดสารเสริม เอส พี สิบ กรัมที่หัวตะกร้อค่ะ แล้วเราก็ตีจนขึ้นฟูค่ะ อันนี้ใช้เวลาในการตีนิดนึงนะคะ ค่ะ จะสังเกตว่าตีไปเรื่อยๆเนี่ย สีของตัวส่วนผสมเขาจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เขาจะเป็นสีนวลขึ้นเนาะ ค่ะ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นมาดูในส่วนของแป้ง เราใช้แป้งเค้กเก้าสิบกรัม ผสมกับผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วร่อนในส่วนของแป้งลงไปในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อคนนิดนึงนะคะ เพื่อลดความฟุ้งกระจายของตัวแป้งเนาะ แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราพักในส่วนนี้ไว้สักครู่หนึ่งค่ะ เรามาดูในส่วนของน้ำมันนะคะ เราใช้น้ำมันดอกทานตะวัน ห้าสิบ กรัม ผสมกับกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันนะคะ ใส่ลงในชามผสมสลับกับการตีให้เข้ากันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเทส่วนผสมทั้งหมดใส่พิมพ์ค่ะ จะสังเกตว่าคาราเมลของเราเนี่ย เอ่อ เขาเย็นแล้วเขาก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ในส่วนของคัสตาร์ดลงไปค่ะ ใช้กระชอนกรองนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าให้เนื้อคัสตาร์ดของเราเนี่ยเนียนมากขึ้นนะคะ ค่ะ ตามด้วยส่วนผสมของเนื้อเค้ก อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวเนื้อเค้กเนี่ย เอ่อ batter เขาจะไม่จมลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากใส่ลงในพิมพ์เราไม่ต้องเคาะพิมพ์นะคะ ค่ะ เราคลุมด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำลงซึ้งนึ่งค่ะ เรานึ่งด้วยไฟอ่อนประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เปิดดูค่ะ หลังจากเปิดฟอยล์ออกมาเราสามารถเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มดู ถ้าไม่มีเศษของเหลวติดขึ้นมาแสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนำขึ้นมาจากเตาแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำออกจากพิมพ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเอาออกจากพิมพ์นะคะ เราใช้มีดนะคะ ค่อยๆแซะขอบด้านข้างเขาก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้จานวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกด้านนะคะ ค่ะ เมื่อพลิกด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็อาจจะเคาะๆนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยับพิมพ์นะคะ อย่าดึงพรวขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวคัสตาร์ดเขาจะแตกนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องลุ้นนิดนึงค่ะ ค่ะ อ่า ออกมาหน้าตาสวยงามตามภาพเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเค้กคัสตาร์ด เดี๋ยวเรามาตัดดูกันค่ะ ค่ะ ก็จะตัดง่ายมากๆเลยค่ะ เนื้อเค้กนุ่มละมุนมาก สำหรับสูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับรสชาตินะคะ ก็นุ่มละมุนลิ้นมากๆค่ะ สูตรนี้นะคะ สามารถทำกินแล้วก็ทำขายได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ จะทำใส่เป็นถ้วยขันข้าวถ้วยเล็กๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นพิมพ์เค้กพิมพ์ใหญ่แบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราจะทำในลักษณะแบบไหนนะคะ ตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะนุ่มละมุนมากๆทั้ง เอ่อ คัสตาร์ดแล้วก็ตัวเค้กด้วย แล้วก็ เอ่อ มีความเข้มของชานิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เข้มมากเนาะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะ สำหรับเมนูเค้กคัสตาร์ดชาไทยสูตรนึ่งวันนี้นะคะค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทางเพจ Krua Maenai นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ